พวกขี้เกียจจงฟังทางนี้ นี่คือบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างแนวใหม่ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นอีหยังวัตถุดิบแสนอร่อยนานาชนิด
วัด
มาในรูปแบบของการเสียบไม้ย่างอร่อยและที่สำคัญไม่ต้องย่างเองย่างแบบดิจิตอล
สวัสดีขอรับข้าแอดมินเต้จ๊าบ
และนี่ก็คือร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างแนวใหม่
เสือโคร่ง
หาดวอนบางแสนแสนแสนอย่างแรกคือร้านสวยงามโปร่งสบายแคมปิ้งแบบเฟี้ยวเฟี้ยวเปิดตั้งแต่5โมงถึงตี2 อร่อยกันได้ยาวๆบรรยากาศดี
ยะ แนว ร้าน อร่อย มาดู
ดีบุฟเฟ่ต์หัวละ 359 เน็ต
จะมีอะไรบ้าง
เริ่มต้นด้วยของทอดอร่อยทุกอย่างทำสดเหมือนสั่ง
อร่อย เหมือน
à la carte เลยไก่ทอดแบบคุณภาพดีกินได้ไม่อั้นของโปรด
ข้อ
ส่วนยำก็จะมีหลากหลายนะครับอันนี้เป็นยำทะเลรวมรสชาติแซ่บจี๊ดจ้าถูกใจข้าวผัดกระเทียมเมนูที่ทำการบ้านมาอย่างดีซุปมิโซะแบบไม่เค็มตัดกับปิ้งย่างอร่อยมากใครอยากกินมาม่าต้มยำหม้อไฟสั่งเพิ่มกันได้นะราคาไม่แพงถึงสำรับปิ้งย่างกันแล้วขอรับเป็นไม้ๆแบบนี้เลยย่างเลยเพื่อนๆของใครของมันมีหลากหลายกินแล้วสนุกมากเนื้อวัวก็มีหลากหลายเนื้อวัวเนื้อติดมันวัวนมวัวย่างหมูสามชั้นเครื่องในชนิดต่างๆ
รส ซุป ไฟ มา มา ย่าง อิน ยัง ลิ้น หมู ไส้
เป็ดยังมีอาหารทะเลก็มีเยอะแยะมากมายที่สำคัญไม่ต้องย่างเองเพื่อนๆมันย่างให้โดยอัตโนมัติจะหมุนติ้วติ้วไปเรื่อยๆที่เราต้องทำก็คือแค่รอให้มันเชื่อไหม texture ออกมากรอบนอกชุ่มฉ่ำวิธีการคล้ายๆกับการทำหมูอร่อยพะยะค่ะจิ้มบอกเลยอร่อยทุกตัวซีฟู้ดแบบไทยเป็ดแซ่บๆเด้อหรือจะเป็นซีฟู้ดไว้จิ้มกับอาหารทะเลจะเป็นพอนสึสไตล์ญี่ปุ่นรองรับทุกรสชาติส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์เราก็มีราคานักศึกษาแบบเซ็ต199 ดาดฟ้าก็จะมีร้านหมูกระทะวิวทะเลด้วยนะร้านเปิด5โมงถึงเที่ยงคืนเสือโคร่งหาดวอนบางแสนอร่อยมาก
อะ ที่ มัน สิ่งที่ สุก ใน หัน น้ำ เจ้าไส้ หรือ ที่ ชั้น รั เสือ